สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการ apply วีซ่าของคนที่โดนสามีทำร้ายร่างกายและจิตใจนะคะเรียกว่า domestic violence domestic violence นี่ไม่ใช่แค่ความรุนแรงทางร่างกายก็คือการทำร้ายตบตีหรืออะไรก็แล้วแต่ รวมไปถึงการทำร้ายจิตใจ การบังคับ การ control การควบคุมเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องการไปไหนมาไหนออกนอกบ้านเข้าข่ายหมดนะคะยึดวีซ่ายึดพาสปอร์ต ไม่ให้เงินใช้ควบคุมเงิน ให้เงินไม่พอใช้ไม่ดูแลเต็มที่ข่มขู่โดนขู่แม้กระทั่งว่าเดี๋ยวฉันจะส่งเธอกลับไทยเลยนะ ซึ่งอย่างนี้ก็จะได้ยินบ่อยนะคะ ได้ยินบรรดาสามีที่คิดว่าผู้หญิงไทยมาเนี่ยก็ไม่รู้กฎหมายเขาไม่รู้ว่าจะทำไงซึ่งส่วนใหญ่เราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ ก็จะไม่มีใครรู้เพราะว่าเป็นกฎหมายค่อนข้างละเอียดอ่อน ถึงแม้ว่าจะไปอ่านในหน้าของ Home Office อะไรก็แล้วแต่มันก็ยังมีความปลีกย่อยออกไปอีก ในบางรายที่เคยเจอก็คือแค่สามีไล่ออกจากบ้าน ไม่ให้เข้าบ้าน แบบนี้ก็ถือว่าเป็น domestic violence ได้การบังคับกันควบคุมห้ามเจอเพื่อนซึ่งมันจะเป็นการที่ผู้ชายไม่ให้สิทธิเสรีภาพไม่ดูแลภรรยาตามที่สมควร รวมถึงกระทั่งมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับผู้หญิงอื่นทำให้ผู้หญิงต้องมีความทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจนะคะ หลายคนก็จะมีความเครียดสูง ส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพแบบนี้ก็จะกลัวเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าจะโดน cancel ไหม สามีก็จะแบบเหมือนจะไม่ต่อ เราต้องพึ่งวีซ่าเขาไงคะ ส่วนทางผู้ชายก็จะแบบอ๋อเดี๋ยวฉันไม่ต่อวีซ่าให้ หรือฉัน report Home Office นะ cancel วีซ่าเธอไปเลย เธอก็จะโดน kick out of the country ก็คือก็จะโดนขับออกได้ในทันที ก็ทำให้เกิดความกลัวกังวลนะคะ โดยส่วนใหญ่ ทุกคนเนี่ยเวลามาถึงผู้หญิงไทยในจำนวนไม่น้อยนะคะ ส่วนเราก็จะมีภาระเนาะ หลายคนก็จะมีภาระทางบ้านที่ไทย มีลูกมีเต้าที่ต้องส่งเสีย มีพ่อแม่ที่จะต้องดูแล ภาระเกิดละก็จะเกิดความกังวล ความเครียดว่าเกิดเขาไล่เรากลับไทย เราจะอยู่ยังไง เราจะทำยังไง เราจำเป็นที่จะต้องทนอยู่กับเขาเพื่อที่จะหลายคนมีงานทำเนาะทำงานอยากทำงานอยากส่งบ้าน ถ้ามีปัญหากับสามีปุ๊บไม่ได้อยู่ต้องไปตะลอนตะลอนต้องลำบากชีวิตบุคคลข้างหลังในที่อยู่ประเทศไทยก็ จะต้องกระทบไปด้วย ก็ทำให้ไม่กล้าทำให้กลัวทำให้ต้องอดทนอยู่ต่อไปหน้าอีกหน่อยหน้าบางคนโชคร้ายมากๆก็ได้สามีที่แบบ ให้หาเงินให้ทำงาน ผู้ชายไม่ทำอะไรก็มีค่ะก็มีในกรณีนี้ หลายคนก็พอใจผู้หญิงหลายคนก็คิดว่าอยู่ไทยลำบากกว่านี้อีกก็พอใจก็ไม่ได้หืออืออะไรแบบนั้น อันนี้ก็เป็นความน่าเศร้านะคะในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจะต้องจากบ้านจากเมืองมา เดียวดาย ไม่มีเพื่อนไม่มีญาติพี่น้อง เพื่อนส่วนใหญ่เขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ถูกไหมคะเพราะว่าแต่ละคนก็ยังพึ่งสามีอยู่ ก็ยังมีภาระมีลูกเต้าเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ จะทำยังไง จะมาแชร์เรื่อง ทั้งส่วนตัวนะคะแล้วก็ ทั้งของ คนที่รู้จัก แล้วก็ที่ได้สัมผัสเคสด้วยตัวเองแล้วก็ ของคนที่เคยได้ยินได้ฟังมานะคะ อย่างของตัวเอง ตัวดิฉันเองเนี่ยก็เคยเจอลักษณะที่พอ จับได้ว่าสามีเขานอกใจเนาะ เราก็รู้สึกไม่มั่นคงละอ๋อวีซ่าฉัน ใกล้จะหมดแล้วแล้ว ทำไงดีเนี่ยเขามาเปลี่ยนไปแบบนี้เกิด แล้วยิ่งเราก็แบบโมโหท้าหย่าท้าอะไรเขาไปด้วยแล้วนะคะ ก็แบบโอ้เครียดมากเลยเหลือเวลาอีก3 เดือน ไม่ถึงดีด้วยซ้ำทำไง ฉันพระเจ้าช่วย แล้วก็เราก็เคยอ่านเจอว่าอ๋ออันนี้เข้าข่าย domestic violence ก็คือเป็นการmental เนาะ เป็นทางด้านจิตใจไม่ใช่physical ก็เลย หาค่ะดิฉันก็เสิร์ชหาข้อมูล Search หาข้อมูล Women's Aid หรือว่า มันจะมีหลายชื่อนะคะก็คือประมาณเนี้ย search หาที่ใกล้บ้าน ก็ได้เบอร์โทรก็จดไว้ก็โทรหา เขาก็ หน่วยงานพวกนี้ทำงานดีนะคะ เขาก็จะ โทรกลับเราขอข้อมูลเราก่อน เขาก็จะขอข้อมูลเบอร์โทรเบอร์ติดต่อแล้วก็จะเหมือนทุกคนเพราะดิฉันได้คุยกับเจ้าหน้าที่หลายคนนะคะได้มีการโทรหลายครั้ง ก็จะมีการถาม ขอเบอร์ติดต่อแล้วก็เขาจะมีความ safe ให้เราด้วยค่ะเหมือนกับว่า โทรได้เวลาไหน มีรหัสให้เราด้วยนะคะรหัสพูดคำพูดที่เหมือนกับว่าเวลาเขาโทรไป แล้วสามีอยู่ด้วย เขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย เขาก็จะมีโค้ดให้เราพูด จำไม่ได้ว่าตอนนั้นเขาให้โค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งก็เหมือนจะประมาณว่า โอ้ ขอโทษโทรผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออะไรสักอย่างที่ปฏิเสธสายให้เจ้าหน้าที่เขา รู้ว่า ฉันไม่สะดวกคุย อ่ะเขาก็จะมีเทคนิคแล้วก็มีคำถามซึ่งเป็น routine ของเขาก็จะถามถามถามก็เจ้าหน้าที่กี่คนก็จะถามประมาณเดียวกัน ก็จะมีคำถามเหมือนว่า ผู้ชายอายุเท่าไหร่ ลักษณะแบบไหนดูเขามีอันตรายไหม แล้วเขาก็จะถามว่าตอนนี้เธอปลอดภัยไหม ถ้าเธอไม่ปลอดภัย ฉันจะให้คนไปรับหรือให้ความช่วยเหลือเธอออกมาจากบ้านโดยด่วน ให้เธอเก็บของที่จำเป็น เขาก็จะ list รายการต่างๆ blah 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 มา โดย ดิฉันเองพอคุยกับเขาแล้วก็บอกเคสเราก็คือ มันเขาไม่ได้ทำร้าย แต่มันเป็นเรื่องแบบนี้เขา เรามีปัญหาว่าสามีนอกใจไปมีคนอื่นเราก็กลัวว่า เรื่องวีซ่าเราจะทำยังไงเลย พอเขาเห็นว่าเคสเราไม่ น่ากลัวคือไม่อันตราย เขาก็ ยังไม่แบบว่ามารับเราออกจากบ้าน แต่เขาก็จะถามว่าถ้าคุณมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย เขาก็จะให้ความช่วยเหลือในทันที แล้วจากนั้นก็มีการติดต่อกันค่ะ ดิฉันก็ได้รับโทรศัพท์อยู่บ่อยๆ ในเคสนี้เนาะในกรณีที่เราโทรติดต่อเขาจนในที่สุด ก็เราก็ไม่ไปทางนี้ละ ไม่ไป route นี้ละ เพราะว่า เราก็เห็นว่ามันจะใช้เวลา นานเกินไปแล้วก็ยากไปเพราะวีซ่าเราก็เหลืออีกหน่อยเดียวเราก็จะต่อแล้วอีกอย่างตัวดิฉันเองก็เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเรามีละสอบโน่นสอบนี่ Life in UK ภาษาไว้แล้ว เราก็แค่มาลุ้นว่าเอ้ยเขาจะช่วยเราก็กลัวด้วยความกลัวคือเราก็แจ้ง หน่วยงานสิทธิสตรีไว้ แจ้งให้มีบันทึกไว้เนาะว่าเราได้มีติดต่อคนโน้นคนนี้คนนี้คนนั้น แล้วก็จดชื่อจดรายละเอียดจดแม้กระทั่งว่า number ของเคสไว้ แล้ว เสร็จแล้วตัวดิฉันก็ยื่น วีซ่าตามปกตินั่นแหละแต่ก็มารอลุ้นอยู่ ว่าเขาจะ ให้ความร่วมมือเราไหม แต่พอเห็นหนทางแล้วก็เลยไม่เอา ก็เลยยกเลิกที่จะ ไปติดต่อกับหน่วยงาน เกี่ยวกับสิทธิสตรี แล้วมา เคสอื่นอีกนะคะ ก็จะมีเคส ของน้องที่รู้จักกัน ตัวดิฉันก็เคยขับรถพาเข้าไปที่ หน่วยงาน Women's Aid สักอย่างหนึ่งนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านก็ไป ก็แค่ทำหน้าที่ขับรถนะคะพอไปถึงเขาก็จะไม่ให้เราเข้าไปด้วย เจ้าหน้าที่เขาก็จะมารับ ให้เข้าไปห้องคุยกัน ก็จะมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งเวลาไปนั่งคุยแล้วก็ต้องพูดให้สมจริงสมจังนะคะ พอไปเจอ เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ว่าก็จะพูดโอ้ก็ไม่หรอกคือไม่ทำให้เคสเราอ่อน คำพูดคำจาทุกอย่างก็คือเหมือนว่าเราไม่ได้ใส่ร้ายนะคะ แต่ว่าต้องให้เจ้าหน้าที่เขาเห็นคล้อยตามกับเราด้วยเหมือนเออเธอมาเธอทุกข์ใจจริงๆนะเธอต้องเศร้า เธอต้องดูเดือดร้อน ในเคสของเพื่อนพอไปโดนสัมภาษณ์ก็ หลั่งน้ำตาเลยค่ะ อันนี้โอ้ย work มากเลยก็ แต่เขาก็พูดเรื่องจริงอะเนาะก็เคสนี้ก็ไม่ได้ตบตีเลยนะคะ แค่ สามีทารุณกรรมจิตใจบังคับ เงินทอง ให้ใช้เงินน้อย แล้วมันก็ มีการข่มขู่เรื่องวีซ่าโน่นนี่นั่น ให้เงินใช้โอนพอดีก็มีหลักฐานให้เงินใช้week ละ 40 ปอนด์ไม่พอกินประมาณนี้ แล้วก็ เธอก็มีrecord ของ midwife ตอนที่เธอท้องตั้งท้องอยู่ทะเลาะกับสามีสามีก็ทิ้งเธอไป2-3วันโดยเหมือนกับลงโทษนะคะว่า เธออยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีฉันประมาณนี้ก็ไม่ได้ให้เงินไว้ใช้ แต่ น้องเขาก็ฉลาดมากค่ะ โทรติดต่อ midwife แล้วก็แจ้ง ว่า โดนกระทำแบบนี้ โอ้ midwife เขาก็ที่นี่ก็ดีมากเขาก็เป็นห่วงผู้หญิงและเด็กเนาะ เขาก็รีบมาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ทำ record พอเธอมี record ตัวนี้แหละที่ช่วยชีวิตเธอ แล้วสุดท้ายก็ เรื่องมันก็ยาวเนาะ สุดท้ายก็ผ่านขั้นตอนไปจนถึงได้เข้าไปอยู่ในบ้าน เขาเรียกอะไร Refuge House ก็คือบ้านฉุกเฉิน บ้านพักฉุกเฉินก็ลำบากมากค่ะ แต่ว่า ทุกอย่างเขาก็ไม่ได้ให้เราง่ายๆเนาะ เขาก็ต้องดูว่าเราลำบากจริงๆเขาถึงช่วย เพราะไม่งั้นทุกคนก็เดินเข้าไปขอความช่วยเหลือแล้วสแตมป์ให้อย่างนั้นเขาก็ไม่ทำเขาก็จะให้เราเหมือนผ่านขั้นตอนอ่ะเขาจะให้การช่วยเหลือเบื้องต้น มีที่อยู่ให้ลำบากหน่อย แต่ก็คือเธอไม่ตายอ่ะไม่ได้ปล่อยเธอนอนข้างถนนเขาจะไม่ปล่อยเรานอนข้างถนนอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่า ผู้หญิงทุกคนจะเดินเข้าไปแล้วไปขอบ้านอยู่ได้นะคะ ก็ต้องดูตามเหตุตามผลก็มีรู้จักกันอยู่รายหนึ่งผู้หญิงไทยสาวโสด แล้วก็ เธอโดนไล่ออกจากบ้านเจ้าของบ้านอย่างเงี้ย เธอก็จะไปขอเคลมบ้าน เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูอะค่ะว่าทำไมเธอมาอยู่ประเทศนี้ตั้งนานแล้วเธอยัง ไม่สามารถ settle ไม่ตั้งตัวได้สักทีเขาก็ดูการเงิน เช็คสามารถเช็คการเงินเช็ค รายจ่ายทางแบงก์ก็ปรากฏว่าน้องคนเนี้ยที่โดน landlord ไล่ออกจากบ้านเนี่ย เธอติดการพนัน เพราะเห็นใน card ก็เหมือนกดเงินออกจากพวก Ladbrokes อะไรพวกเนี้ยประจำ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่ให้ความช่วยเหลือ เพราะว่า เขาบอกเธอเขาก็พูดแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะคะ เธอก็เอาเต็นท์ไปนอนกลางข้างถนนนั่นนะประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บเงินทำงานแล้วก็เก็บเงินไปจ่ายค่าเช่า ก็คือช่วยเหลือตัวเองในกรณีฉันก็ไม่ช่วยเธอละก็ไม่ได้ ว่าเธอมีความลำบากประมาณนี้ แล้วก็ มีหลายเคสที่ไม่ไปอยู่บ้านพักฉุกเฉิน สามารถที่จะมีเพื่อน ให้ ความช่วยเหลือให้พักพิง หรือแม้กระทั่งไปทำงานที่ร้านอาหาร อันนี้ก็ทำได้ค่ะ แต่ว่าให้เจ้าหน้าที่ทาง หน่วยคุ้มครองบ้านพักฉุกเฉินเนี่ย เป็นคนรับรองทำเรื่องเอกสารเขาก็จะมีทนายฟรีอะไรฟรีให้เรา ในบางเคสนี่ ก็ฟรีค่ะ ในบางเคสก็เราออกตังเองเขาจะดูแล้วแต่อยู่ขึ้นกับว่าเรา ช่วยเหลือตัวเองได้ไหมมีเงินไหม แล้วก็ขั้นตอนว่าทำไมเขาถึงให้ วันนี้ได้ถามทนาย วันนี้ไปเจอทนายเองค่ะ พาน้องที่เป็นเคส เร็วๆเนี้ยสดๆร้อนๆวันนี้พอไป ก็พอคุยแล้วก็เข้าใจค่ะว่ามันตรงกันกับของเคสคนอื่นที่เคยไปอยู่ บ้านพักฉุกเฉิน หรือเคยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานเหล่านี้ ก็คือว่าอันดับแรก Home Office อันดับแรกทนาย ซึ่งถ้าเป็นที่บ้านพักฉุกเฉินเขาก็จะมีทนายมาสัมภาษณ์เราก็เหมือนเดิม blah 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 สัมภาษณ์ทุกอย่างขั้นตอนจะเป็น routine ของเขาเพื่อ make sure ว่าเคสเราเขาพอช่วยแล้วจะสำเร็จผล เพราะไม่งั้นเขาก็ไม่ช่วยเสียแรงเปล่า แล้วก็ดูว่าผู้หญิงเนี่ยมีความมั่นคง คือเขาก็จะย้ำนะพอเข้าไปในบ้านพักฉุกเฉินเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมาถาม แล้วก็ สัมภาษณ์เราบ่อยๆ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นไกด์ให้เราว่าต้องพูดแบบนี้นะ เพื่อให้เคสมัน strong มันดูว่าน่าช่วยนะคะ วันนี้อย่างวันนี้ที่ดิฉันไปพบทนายพาน้องไปเขาก็สัมภาษณ์แล้วก็ให้ statement ใน statement เขาก็จะแนะนำนิดนึงว่าเปลี่ยนจากเหมือนเขาถามว่า เธอโดนทำร้ายกี่ครั้ง น้องตอบว่า ฉันโดนทำร้ายในบางครั้งที่เขาโมโห เจ้าหน้าที่ก็ขอเปลี่ยนเป็น น้องก็ใช้คำว่า sometimes เจ้าหน้าที่บอกใช้เป็น often ดีไหม เพื่อให้มันดูแรง เพราะว่าการเราจะไปขอเคสขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องให้ดูว่าเออ มันรุนแรง เราได้รับความทุกข์ทรมานจริง ให้มันดูเวอร์ไว้นะคะ แต่ไม่ได้แบบว่า เวอร์วังอลังการเกินไป แต่ให้แค่พลิกคำพูดนิดนึงแล้วเคสมันก็ strong แล้วก็ ผู้หญิงที่เราไปให้เราไปขอความตัวเราเองเนี่ย เราไปขอความช่วยเหลือเขาเราก็ต้อง strong ไม่ใช่แบบว่าพอไปแล้วแบบโอ๊ยเอาฉันเปลี่ยนใจลำบากแล้วฉันจะกลับอยู่กับผัวดีกว่าอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็คงเซ็งอะค่ะเขาก็จะแบบ make sure ว่าคุณไม่ทำให้เขาเสียเวลานะเขาก็จะ interview เราประมาณอย่างนี้ แล้วก็กลับมาถึงเรื่อง Home Office ทนายก็บอกว่า Home Office เนี่ย ทนายก็จะยื่น แอปพลิเคชันไปเนาะแจ้ง Home เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ขั้นตอนนี้จำชื่อเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ ก็คือ เขียนจดหมายในนามของลูกความเนี่ยของเคสเนี่ยเพราะเรามอบอำนาจให้ทนายเนาะทนายก็จะเขียนจดหมายไปแจ้ง Home Office ว่า เรา คือผู้หญิงเนี่ยได้ ออกจากบ้าน ผู้ชายคนนี้แล้วนะ คนที่เราแต่งงานมาเราเดินทางมาก็จะเล่าประวัติเราหมด คือบอกข้อมูลเกี่ยวกับเราหมด แล้วก็ให้บอกว่า เราก็จะแจ้ง Home Office ว่า เราออกจากบ้านหลังนี้แล้วเราไม่ได้อยู่กับผู้ชายคนนี้แล้ว เนื่องจากว่าเราโดนเขาทารุณกรรม ก็เล่าเหตุการณ์บลาบลา โดนทำร้ายร่างกาย โดนบังคับ โดนอะไรใส่ทุกข้อหานะคะ เหมือนเวลาเราไปหาตำรวจ ตำรวจก็จะพยายามใส่ข้อหาไว้เยอะๆ แจ้งไว้ก่อน เราก็จะทำ ใช้คำทุกอย่างให้การเขียนไป ว่าโดนควบคุมทนายเขาก็จะมี คำถาม ส่งให้เราอยู่แล้วค่ะว่า เขาควบคุมเราไหม เขาทำไม เราถึงทนอยู่กับเขาเรื่องเพราะอะไรก็เป็นไกด์ให้เรา ก็จะมีคำตอบว่าเราทนอยู่เพราะว่าโดนเขาขู่เรื่องวีซ่าเรากลัวเรื่องวีซ่าเรากังวลมากเราเครียดมากเรากลัวจะต้องถูกส่งกลับ เราก็เลยไม่กล้าแจ้งความเราก็เลยไม่กล้าทำนู่นทำนี่ก็เป็นไปตามขั้นตอนพอถึงขั้นตอนนี้เข้าไปใน Home Office ปุ๊บ Home Office ก็รับรู้เคสของเราแล้วว่า เรา ออกจากบ้านผู้ชายคนนี้นะไม่อยู่ด้วยกันแล้วเพราะว่าอยู่ไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้แล้วแล้วก็ขอความช่วยเหลือให้ Home Office ออกวีซ่าชั่วคราว แล้วก็ ให้เจ้าของเคสเนี่ย สามารถ เคลมเงิน รัฐบาลคือได้รับความช่วยเหลือ เพราะไม่งั้นจะอยู่ได้ยังไงออกมา ฉันมาตัวคนเดียว ฉันไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย ในเคสที่มีลูกก็จะยิ่งง่ายค่ะ ก็จะลักษณะเดียวกัน แต่ก่อนก็สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะได้วีซ่ายังไง เราไปแล้วไม่ถูก cancel เหรอ พอเคสนี้ดิฉันก็ถามทนายนะคะว่า ทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมเราจะต้องแจ้ง Home Office แบบนี้ เขาก็บอกแจ้งเพื่อว่า ทนายบอกว่าแจ้งเพื่อว่าป้องกันผู้ชายไป cancel ถ้าผู้ชายไป cancel เราเนี่ยเราจะมีปัญหา ทันทีเหมือนกับว่าเราหลบหนีออกจากเขาเขาจะแจ้งข้อหาอะไรก็ได้ เขาแจ้ง Home Office ไปใส่ร้ายเราว่าโน่นนี่นั่น ผู้หญิงคนนี้ฉันไม่รับผิดชอบแล้วนะ อะไรเงี้ยเราก็จะโดน cancel วีซ่าโดย จาก Home Office พอเรา declare ก็คือ แจ้งเข้าไปด้วยความซื่อสัตย์เนาะ ก็เหมือนกับว่าเราซื่อตรงแล้วหลีกเลี่ยงการข้อครหาที่ Home Office จะมาคิดว่ามาสงสัยแล้วว่าเอ้ย เธอมาแบบนี้ เธอต้องการขอวีซ่าฟรีๆหรือเปล่า แต่ก็เปล่าเพราะว่าเราก็โชว์เขาได้ว่าวีซ่าเรายังอยู่ แต่ในกรณีมีบางเคสที่หนีออกมานานๆแล้ว อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็จะเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก ก็จะมีวิธีทางออกที่แตกต่างกันนะคะ ทุกคนจะไม่มีความหมดหวังนะคะ ได้มาถึงประเทศนี้แล้วมีทางออกเสมอ มาต่อถึงเรื่องอพอ Home Office เขาเราขออย่างนี้ไป ทนายก็บอกว่า มันเป็นผลดี ผลดีทุกอย่างเลยปกป้องตัวเอง ปกป้องไม่ให้ผู้ชาย ถ้าผู้ชายเขาจะส่งเรื่องไปทีหลัง Home Office เขารับเรื่องของเราไว้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ พอวีซ่าตกมา3เดือน ในระหว่างที่เรารอ คือเล่าถึงเคสของน้องของวันนี้นะคะ ในระหว่างที่เรารอคือส่งเรื่องไปที่ Home Office เนี่ย ที่จะออกวีซ่าให้ก็คงต้องใช้เวลา หลาย week อยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้ว ระหว่างที่รอก็ทนายก็จะไปขอหลักฐาน ซึ่งน้องมี report คือมีการไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะมีข้อมูลอยู่เนาะ พอตอนไปโรงพยาบาลเขาก็ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเป็นอะไร เธอถึงได้เป็นแบบนี้ น้องก็ตอบว่าโดนสามีตี แล้วพอตอนนั้นน้องก็คงไม่คิดอะไรอะค่ะ คิดว่าพูดตามความจริง แล้วเสร็จแล้วมาตกใจตอน โรงพยาบาลโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมา น้องก็หนีกลับบ้าน แล้วก็หลบ แล้วก็หลบ แล้วก็ไม่ได้ แต่ว่ามันก็มี record ของตำรวจ ตำรวจก็พยายามติดต่อน้องอยู่บ่อยๆ แต่น้องก็หลบ เพราะโดนสามีขู่ว่า เฮ้ย ถ้าเธอแจ้งตำรวจนะ ก็คือตัวมันก็หลอกปกป้องตัวเองเนาะ แจ้งตำรวจนะ เดี๋ยวเนี่ย เธอจะโดน cancel วีซ่า เพราะว่าเธอเลิกกับฉันแล้วเธอจะไม่ได้วีซ่า เขาก็จะส่งเธอกลับไทยอ่ะ น้องก็กลัว แล้วก็อยากปกป้องผู้ชายด้วยความที่คิดว่า โอ้ยฉันเป็นหนี้บุญคุณ ผู้ชายคนนี้พาฉันมาจากไทย ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดมากๆนะคะ ไม่มีใครมีบุญคุณต่อกัน เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนไหนที่เป็นต่างชาติเขาก็ต้องทำไม่ใช่เฉพาะแค่เรา เขาต้องพามาทำวีซ่า support ทุกอย่าง เพราะเรามาอยู่กับเขาเราเป็นเมียเขาเราก็ปฏิบัติเขาตอบแทนถูกไหมคะทำหน้าที่เมียดูแลบ้านทำกับข้าว พวกนี้ก็ต่างคนต่างตอบแทนนะคะ ขอร้องเถอะค่ะ เลิกคิดแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะตกเป็นทาสเขาตลอดไป พอมาถึงเรื่อง Home เนาะ Home Office ที่เราขอวีซ่าเขานะคะ ให้เขาออกพอวีซ่าได้ 3 เดือน แล้วเราก็จากนั้นวีซ่าตกมาถึงปุ๊บ ทนายได้เอกสาร ทนายก็จะยื่นสวนกลับไปขอวีซ่า settlement visa ก็คือวีซ่าถาวรอย่างที่เราเรียกกันเนาะ indefinitely leave to remain วีซ่าถาวร แล้วก็เข้าข่าย domestic violence ก็ไม่ต้องใช้ใบ certificate English B1 Life in UK สองอย่างนี้ไม่ต้องการ เพราะเขาให้เราอัตโนมัติเลยคล้ายๆเคสของคนที่คู่สมรสเสียชีวิตค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะในหลาย ๆ เคสก็จะคล้าย ๆ กันนะคะ แต่ก็จะมีส่วนปลีกย่อยแตกต่างออกไปอีก แต่ที่ที่ฉันมาพูดวันนี้เนี่ย อยากจะมาให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในภาวะที่มีชีวิตที่โหดร้ายมืดมนหมดหนทางคิดว่าไม่มีทางออกทางออกเดียวที่มีก็คือต้องจำทนให้เขาทุบตีข่มเหงด่าทอเหยียดหยามดูถูกทำร้ายจิตใจกันทุกวัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยอมรับกันไม่ได้เนาะมันยังมีหน่วยงานหลาย ๆ คนที่ให้ความช่วยเหลืออยู่ ถ้าใครเจอแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มาใหม่ ๆ ภาษาก็ยังไม่เก่งไม่แข็งแรง ก็แนะนำอยากให้ติดต่อเพื่อน คนไทยที่ใกล้ๆบ้าน ที่ใครพอที่จะสื่อสารหรือพาเราไปหาหน่วยงานที่ช่วยเหลือพวกนี้ได้นะคะ ขอให้ใช้ความพยายามค่ะ เราพอมาถึงประเทศนี้แล้วถ้าคุณพยายามมากพอ สิ่งที่คุณต้องการคุณก็จะสมหวังค่ะ แต่มันจะยากนิดนึงในปีแรกๆ แต่ว่าถ้าคุณฝ่าฟันมากพอที่นี่เขาให้ค่ะ ในฐานะที่ตัวดิฉันจะเกี่ยวข้องกับ พวกนี้บ่อยๆนะคะ ก็จะอดีตสามีก็ทำเกี่ยวกับการพวกนี้ immigration advisor ให้ของ Citizen Advice แล้วก็จะมีเคสที่เคยเจอนะคะ ก็บางทีก็เคยเจอเคสด้วยตัวเอง ก็มีเคสคนต่างชาติไม่เฉพาะไทยนะคะ เขาก็ทำ ก็ผ่านค่ะ บางทีมาแจ้ง ยิ่งถ้าคนที่มีลูกเนี่ย ก็จะได้รับการคุ้มครองไวกว่า ที่คนที่เป็นโสด แล้วคนที่เป็นโสดนี่ ดิฉันก็แนะนำค่ะ ให้ลุกขึ้นมาสู้ ถ้าไม่ไหวให้เดินออกมา หาผู้ชายสักคน ที่เขาดีพอให้ที่เขามาช่วยเหลือ ให้เขาช่วยเหลือเรา หรือ ไม่ก็ออกมาทำงาน นะคะทำงานมีงานให้ทำเยอะแยะค่ะ งานร้านอาหาร ร้านคนไทยอะไรพวกนี้มีที่อยู่ให้ด้วย อดทนทำไปแล้วก็ ต่อสู้ในเคสของตัวเองไป เพราะว่าอย่างน้อยๆเรามีเงิน support ตัวเอง แล้วก็มีเงินจ่ายค่าทนาย ให้ไปหาทนายค่ะ ค่าปรึกษาทนายประมาณ 70-80 ถึงน่าจะไม่เกิน 100 ปรึกษาเขาเลยค่ะ เอาเอกสารเอาอะไรไปหา ปรึกษาเราได้คนที่มีความรู้เขาช่วยเหลือเรา แต่ถ้าเราไม่มีเงินก็ไปหาหน่วยงาน ที่เขา ช่วยเหลือฟรีอย่าง Women's Aid หรือ Women's Organization อะไรพวกนี้ที่ใกล้บ้าน ไม่รู้จักก็ให้เพื่อนหรือไปหาฝรั่งให้เขาช่วยเหลือนะคะ ดีกว่าต้องมาทนอยู่แบบทุกข์ทรมานร่างกายและจิตใจ อันนี้ก็จะมาฝาก ประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้หญิง ที่เจอปัญหาคล้ายๆกันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ป้าอี๊ดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ใครมีข้อสงสัย ฝากได้นะคะ ฝากแล้วป้าอี๊ดจะมาตอบให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ